หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ร้อยสิบแปด
โอ้ยแม่ละเนาะแต่ย้ายออกไปกินยาประจำ
หนึ่งร้อยหกสิบห้า เก้าสิบเจ็ด ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆเข้าไปที่เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada ไม่ว่าจะเป็น Shopee นะครับ ก็จะเห็นเครื่องวัดความดันชนิดนี้มีเต็มเพจเต็มหน้าฟีดเลยนะครับ ด้วยราคาที่แตกต่างกันมากมายนะครับ มีตั้งแต่ราคา สองร้อย กว่าบาทนะครับ ไปจนถึงราคา สามพัน สี่พัน นะครับ มาดูว่า แต่ละราคาแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันสามารถใช้ทดแทนกันได้ไหมนะครับ พอดีผมได้เจ้าเครื่องวัดความดันชนิดนี้นะครับมาอยู่ สามตัวนะครับ แต่ละตัวราคาต่างกันนะครับ ถูกสุดที่ผมได้มาอยู่ที่ราคา ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ รวมส่งแล้ว แล้วก็แพงสุดผมได้มาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มาดูกันว่าแต่ละเครื่องแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่น มันมีความเหมือนความแตกต่าง และมันสามารถใช้ทดแทนกันได้ไหมนะครับ พิเศษเลยนะครับ ผมได้นำเจ้าเครื่องวัดความดันชนิดนี้ไปทดสอบใช้งานจริงที่คลินิกนะครับ ผลมีให้เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ แทรกคลิปที่เป็นคลิปในการสถานการณ์จริงๆนะครับ ที่ผมนำไปใช้นะครับ แต่ว่าวันนี้มารู้จักกันก่อนว่าเจ้าเครื่องวัดความดันโลหิตชนิดนี้มันคือเครื่องวัดความดันโลหิตชนิดไหนนะครับ โอเคครับ มันคือเครื่องวัดความดันโลหิต แบบรัดข้อมือนะครับ มียี่ห้อ ไวส์บัตนะครับ ตัวนี้ตัวแรกนะครับ แล้วก็ แสงอาจจะจ้านิดนึงนะครับ ตัวที่สองคือยี่ห้อออมรอนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวที่สามนะครับ ยี่ห้อ ผมอ่านว่าโคโฟนะครับ ตัวนี้ นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อราคาแตกต่างกันนะครับ เรียงลำดับเจ้าตัวที่ราคา ถูกที่สุดก่อนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมได้มาจาก Shopee นะครับ อยู่ที่ราคา ห้าร้อยหก บาท ราคานี้รวมส่งแล้วนะครับ ตัวที่สองเป็น ยี่ห้อออมรอนนะครับ ตัวนี้ผมมาได้มาในราคา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท อันนี้รวมส่งแล้วนะครับ ส่วนตัวที่สามยี่ห้อโคโฟนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา หกร้อยสามสิบหก บาทนะครับ เรียงลำดับจากราคาถูก ไปหาราคาแพงก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ เรียงลำดับจากราคาถูกสุดไปหาแพงสุดนะครับ สามตัวนี้นะครับเป็นเครื่องวัดความดันโลหิตชนิดใช้รัดที่ข้อมือนะครับ ปกตินะครับลองเราเรามาเท้าความกันก่อนนะครับ เครื่องวัดความดันโลหิตปัจจุบันมันจะมีอยู่ สองแบบนะครับ ก็คือแบบดิจิตอลและก็แบบแมนนวลนะครับ ดิจิตอลก็คือเครื่องวัดความดันโลหิตที่เราวัดกันทั่วไปนะครับ ตามสถานบริการของ โรงพยาบาลหรือรพสตต่างๆนะครับ รวมถึงคลินิกต่างๆ ก็จะใช้ แบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งแบบ ใช้สอนแขนสอดนะครับ แล้วก็มีแบบใช้คับพันบริเวณต้น ต้นแขนนะครับ แบบที่สองก็คือแบบ แมนนวลนะครับ แบบแมนนวลก็คือแบบที่ใช้วัด ในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ คือตัวนี้ นะครับ เครื่องวัดความดันโลหิตแบบแมนนวลก็คือเครื่องวัดความดันโลหิตที่ ต้องอาศัยความชำนาญ แล้วก็ต้องอาศัย การอบรมรวมถึงผ่านการเรียนการสอนมาก่อนนะครับ ถึงจะใช้ตัวนี้เป็น เพราะว่ามันจะต้อง ใช้หูฟังฟังที่บริเวณ ชีพจรที่แขนพับนะครับ ถึงจะสามารถวัดได้ หรือคนที่มีความชำนาญหน่อยก็จะใช้มือแตะบริเวณชีพจรนะครับ ก็จะวัดได้ว่า ความดันโลหิตซิสโตลิกอยู่ที่ระดับไหนไดแอสโตลิกอยู่ที่ระดับไหนนะครับ แต่เครื่องวัดความดันแบบนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะ บอกอัตราการเต้นของหัวใจได้นะครับ แต่ก็ มีประโยชน์ก็คือสะดวกในการการพกพา แล้วก็นำไปไหนมาไหนก็สะดวกนะครับ จริงๆมันจะมีทั้งแบบตั้งโต๊ะ มีทั้งแบบวางโต๊ะ แล้วก็มีแบบล้อลากนะครับ แต่ตัวที่ผมนำมาให้ดูวันนี้จะเป็นแบบ เคลื่อนย้ายได้นะครับ พกพาไปไหนสะดวกนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Yuwell นะครับ โอเคนะครับ นี้ที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็คือเครื่องวัดความดันโลหิตแบบชนิดรัดข้อมือนะครับ ผมได้มา สาม ตัวนี้นะครับ ในราคาที่แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้ถูกสุด ห้าร้อย กว่าบาท ตัวนี้ หกร้อย แล้วก็ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ จริงๆผมก็มีใช้อยู่เครื่องนึงอยู่ที่ที่คลินิกนะครับ ผมใช้มาประมาณสัก สอง เดือนแล้วนะครับ ตัวนั้นราคาอยู่ที่ สามร้อย กว่าบาทนะครับ ผมได้มาทาง Facebook แล้วก็ ใช้ไปสักพักนะครับ มีปัญหาเยอะแยะมากมาย อย่างแรกนะครับที่เจอก็คือมันไม่ ไม่มีความเสถียร เพราะว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องของค่าความดันที่แกว่ง ในคนคนเดียวผมผมวัดเจ้าตัวที่ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ วัดความดันไม่เท่ากันทั้งสองค่านะครับ ทั้งทั้งที่ห่างกันไม่ถึงนาทีนะครับ ตัวนั้นเดี๋ยวผมจะจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง เราจะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็น เครื่องวัดความดันโลหิต หรือจะเป็นปรอทวัดไข้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์นะครับ ควรที่จะมีการรับประกันนะครับ เพราะว่าผมผมมีประสบการณ์ในเรื่องของ การซื้อ เครื่องวัดความดันโลหิตตัวตัวที่ผมรีวิวไปในคลิปแรกๆนะครับที่เป็นแบบ แขนสอดตัวนั้นนะผมได้มาในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ใช้ไปประมาณสัก สาม เดือนแล้วมันมีปัญหา นะครับไม่สามารถที่จะวัดความดันได้ผมก็ส่งไปเคลมเพราะว่าผมผมมีเอกสารรับประกันนะครับทางร้านเขาเขาว่า อยู่ในช่วงที่รับประกันอยู่นะครับ ข้อดีก็คือเขาไม่ได้ซ่อมให้แต่เขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยนะครับย้อนกลับมาที่เครื่องวัดความดันสามเครื่องนี้ การรับประกันคือยังไงนะครับอย่างยี่ห้อออมรอนตัวนี้นะครับเขา ชัดเจนเลยก็คือรับประกันห้าปีนะครับ ตัวโคโฟตัวนี้นะครับเขารับประกันหนึ่งปี ส่วนเจ้า ไลฟ์บัตตัวนี้นะครับ รับประกันหกเดือนนะครับตัวนี้ โอเคครับ อย่างแรกก็คือในเรื่องของการรับประกันนะครับต่อมา ในเรื่องของ มาตรฐานหรือว่าผ่านการรับรองมาตรฐานนะครับสามตัวนี้ จะแตกต่างกันนะครับ มาตรฐานที่เป็นอุปกรณ์การแพทย์นะครับที่เกี่ยวข้องกับ การวัดค่าต่างๆนะครับมันจะมีมาตรฐานหนึ่ง เห็นน่าจะเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้คือตัวอักษรภาษาอังกฤษว่า ซี อี ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด นะครับภาษาอังกฤษก็คือ European Conformity นะครับก็คือตัว วัดมาตรฐานของ ทวีปยุโรปนะครับที่จะให้ นำเข้าไปจำหน่ายในทวีปของเขาได้นะครับซึ่งซึ่งทวีปยุโรปนี้จะมีอยู่สามสิบกว่าประเทศนะครับอย่างที่เราทราบกันถ้าเครื่องมือแพทย์ชิ้นไหนไม่ผ่านหรือว่าไม่ได้รับ มาตรฐานตัวนี้นะครับก็จะไม่สามารถที่จะนำไปจำหน่ายใน ประเทศในแถบทวีปยุโรปได้ดังนั้นมาตรฐานตัวนี้สำคัญ แล้วไอ้สามเครื่องนี้มีเครื่องไหนมีบ้างนะครับอย่างแรกคือตัวนี้แหละ ออมรอนมีแน่นอนใช่ไหมครับตัวราคา หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้แล้วตัวโคโฟแล้วก็ไวฟ์บัตตัวนี้มีไหมนะครับ ผมพยายามพลิกหานะครับไม่ว่าจะเป็นข้างกล่องข้างบนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผลคือ ไม่มีนะครับ เจ้าตัวนี้ในราคาห้าร้อยกว่าบาทนี้ก็ไม่มีนะครับก็ถือว่า ตัวนี้แหละที่ผ่านมาตรฐานนะครับ อ่านต่อมานะครับ มาดูในกล่องว่าในกล่องเขามีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกตัวราคาถูกสุดเจ้าตัว ห้าร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับพอแกะกล่องออกมานะครับก็จะเห็นตัวคู่มือนะครับตัวนี้เป็นคู่มือ การใช้งานเป็นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้ เขาก็จะบอกว่าเครื่องวัดความดันโลหิตทำงานยังไงตัวเลข อะไรยังไงบ้างนะครับก็จะบอกอยู่ ในตัวนี้นะครับ แสงอาจจะจ้าหน่อยนะครับโอเคนะครับมีคู่มือ ต่อมานะครับก็คือบัตรรับประกัน ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ราคาถูกจริงนะครับ แต่ก็มีบัตรรับประกันให้ โอเคนะครับ แล้วก็เจ้าที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้า ตัวเครื่องวัดความดันตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันก็ เป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับ ที่จะมีบอกค่า systolic ค่า diastolic แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ มีปุ่ม เปิดปิดตัวนี้นะครับ เราเปิดเครื่อง นะครับอพอดีตอนนี้ผมใส่แบตเตอรี่ไว้แล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็จะมีหน่วยความจำตัวนี้นะครับ Memory แล้วก็สามารถคือ Memory เนี่ยมันจะมีประโยชน์คือเราสามารถที่จะดูค่าต่างๆย้อนหลังได้นะครับ เวลาเรา วัดคนไข้กี่คนกี่คนไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวที่ใช้แบตเตอรี่ สาม เอ นะครับ จำนวน สอง ก้อนนะครับ ทางร้านก็แถมมามา สี่ ก้อนนะครับ ตัวนี้ แต่ยี่ห้อนี้ผมผมไม่คุ้นเลยนะครับนะครับ มันใช้แบตเตอรี่ สาม เอ สอง ก้อนนะครับ ไม่สามารถ ชาร์จไฟตรงได้นะครับ ไม่มีที่ชาร์จไฟ ไม่มี ยู เอส บี หรือว่าไม่มี แจ็คสำหรับเสียบชาร์จไฟนะครับ ใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวครับ โอเคนะครับ ตัวแรกผ่านไปนะครับ ตัวต่อมา คือเจ้าโคโฟตัวนี้นะครับ ผมอ่านว่าโคโฟนะครับ ซึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม ตัวนี้ผมได้มาในราคา หกร้อยสามสิบหก บาทนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องวัดความดันโลหิตชนิดวัดตรงข้อมือนะครับ มาดูในกล่องว่ามันมีอะไรให้มาบ้างนะครับ ภายในกล่องนะครับก็มี อะไรไม่รู้ตัวนี้ครับภาษาจีน นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตัว คู่มือนะครับ ซึ่งจะเป็น user manual สำหรับคู่มือเจ้ายี่ห้อโคโฟนี้ ก็ยังเป็น ภาษาอังกฤษนะครับ นะครับ ก็จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษ ไม่มีภาษาไทยนะครับ เป็นคู่มือของมันนะครับ ในกล่องนะครับในกล่องตัวนี้นะครับมันจะมีมีกล่องสำหรับใส่เจ้าตัวเครื่องวัดความดันตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับ แล้วก็แกะกล่องออกมานะครับมันจะมีที่เปิด ครับ พอแกะกล่องออกมานะครับเดี๋ยวตัวนี้ไว้ก่อน ตัวนี้ มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือมันมีตัวชาร์จ ที่เป็น หัวชาร์จแบบนี้นะครับ หัวชาร์จแบบนี้มันหมายความว่า มันไม่มี ช่องใส่แบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่ สาม เอ นะครับแสดงว่าไอ้ตัวนี้เราต้องเวลาจะใช้งานคือเราจะต้องชาร์จผ่านสายชาร์จตัวนี้นะครับ แล้วก็ภายในหน้าจอนะครับก็จะมี Memory นะครับมีปุ่มเปิดปิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็สายรัดข้อมือนะครับ เวลาเราใช้งานก็คือกดปุ่มเดียวก็คือปุ่ม on ตัวนี้นะครับก็จะขึ้น พิเศษอีกอย่างนึงนะครับไอ้เจ้าโคโฟตัวนี้ก็คือเวลาเราใช้เนี่ย มันมันวัดค่าของใครแล้วนะครับมันมันจะแจ้งเตือนด้วยถ้า ความดันโลหิตใครสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปนะครับตัวหน้าจอมันก็จะขึ้นตรง ตรงนี้นะครับขึ้นเป็นสีแดงแล้วก็บอกว่า ความดันโลหิตสูงนะครับแต่ว่าบอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ถ้า ความดันโลหิตใครอยู่ในเกณฑ์ปกติก็คือต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบลงมานะครับตัวนี้มันก็จะขึ้นหน้าจอสีส้มธรรมดาแล้วก็บอก บอกค่าว่า ความดันโลหิตของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ normal นะอยู่ในเกณฑ์ปกตินะนะครับสำหรับตัวนี้ ผมชอบมากตัวนี้ผมชอบมากนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่าหลังจากใช้งานแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ มาตัวสุดท้ายนะครับอันนี้แหละ นะครับยี่ห้อออมรอนรุ่น เอช อี เอ็ม หกหนึ่งหกหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ อย่างที่เล่าในตอนต้นก็คือมันผ่านมาตรฐาน ตัวนี้นะครับ ซี อี ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด ซึ่งเป็นมาตรฐานที่สามารถนำไปจำหน่ายในทวีปยุโรปได้นะครับ ภายในกล่อง นะครับ สิ่งที่ แตกต่างจากสองตัวแรกนะครับก็คือเจ้าคู่มือนะครับตัวนี้ ออมรอนมีคู่มือภาษาไทยให้นะครับตัวนี้ครับมันมีมีบอกเลยว่า เครื่องวัดความดันโลหิตนี้คืออะไรนะครับก่อนใช้งานต้องตั้งค่าอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ค่าที่วัดได้ค่าไหนสูงเกินค่าไหนถือว่าผิดปกตินะครับมันจะมีบอกหมดเลยนะครับว่า ก่อนเริ่มใช้งานต้องใส่แบตเตอรี่ยังไงใส่ตรงไหนกดปุ่มตรงไหนก่อนเริ่มใช้งานนะครับการวัดควรวัดยังไงนะครับหมุนยังไงการวัดที่ถูกต้อง ผู้ถูกวัด ต้องอยู่ในท่าไหนนะครับ ถือว่าเขาเขาตั้งใจทำแล้วก็ทำออกมาดีทีเดียวนะครับ คู่มือเขามีมีสามภาษาเลยนะครับมีทั้ง ภาษาจีนนะครับภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลี นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นภาษารัสเซียนะครับมีหมดนะครับ ตัวกล่องนะครับจะเป็นสีดำ นะครับ ทำวัสดุออกมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็พื้นผิวสัมผัสนี่สวยเลยแหละนะครับ กล่องดูสวยงามนะครับ เจ้าตัว Omron ตัวนี้นะครับ มันจะออกแบบคล้ายๆกับตัวเครื่องวัดความดันโลหิตที่ที่วัดตรงบริเวณ แขนพับโดยทั่วไปนะครับ มีปุ่ม start stop นะครับ มี ค่าแจ้งผลเป็น systolic diastolic แล้วก็ pulse นะครับ หรือชีพจรนะครับ ตัวนี้ ไม่สามารถจะใช้ ยู เอส บี ในการชาร์จได้นะครับ มันเป็น ช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ สาม เอ นะครับ หลังจากใช้งานมา สาม วันนะครับ ตัวนี้ค่าใกล้เคียงกับตัวเครื่องวัดความดันโลหิตทั่วไปมากที่สุดนะครับ แล้วก็ เสถียรที่สุด ไม่มีแหง ใช้ได้ต่อเนื่องนะครับ แบตเตอรี่ไม่ได้ลด แบตเตอรี่สถานะแบตเตอรี่ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ผมยกให้ เป็นเครื่องตัวที่เสถียรที่สุดนะครับ ที่ผมใช้ไปแล้วรู้สึกว่าประทับใจอีกตัวหนึ่ง คือเจ้า โกโฟตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาถูกกว่าตัวนี้ครึ่งหนึ่ง แต่การใช้งานใกล้เคียงกันครับ และก็มีความประทับใจคือมันมี การส่งเสียงบอก มีสัญญาณไฟที่แจ้งเตือนว่าความดันความดันโลหิตคนนี้สูงนะ ความความดันโลหิตคนนี้ปกตินะนะครับ ตัวนี้ผมประทับใจ และก็อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องซื้อ พวกแบตเตอรี่ สาม เอ นะครับ เพราะว่ามันมีช่องชาร์จตัวนี้นะครับ ช่องชาร์จไฟ ซึ่งชาร์จไฟเต็มแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงไม่ถึง สิบ นาทีเราก็สามารถใช้งานได้ ตัวที่สามนะครับ คือตัวนี้ ตัวถูกสุด แต่ถามว่าถูกสุดไหม ตัวนี้มันก็ไม่ได้ถูกเท่าไหร่นะครับ เพราะราคามันอยู่ที่ ห้าร้อย บาท ผมมีตัวอีกตัวหนึ่งที่อยู่ที่คลินิกนะครับ ผมทิ้งไว้ไม่ได้ไม่ได้หยิบมาด้วย ตัวนั้นราคา สามร้อย กว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ที่ได้มาผมก็ทดลองใช้กับคนไข้ไป สองสาม คนนะครับ วัดคนแรกยังยังปกติดีนะครับ วัดคนที่สอง ก็ยัง ยังพอ ไปได้นะครับ แต่พอขึ้นคนที่สาม error ครับ ตัวนี้ถือว่า ไม่ผ่านอย่างแรงนะครับ เดี๋ยวผมต้องต้องส่งกลับกลับไปเคลมแล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันมันมีปัญหานะครับ โอเคนะครับ สามเครื่อง เจ้าสามเครื่องนี้นะครับ หลังจากที่ผม นำมาใช้งานจริงอยู่ประมาณสักสามวันนะครับ แล้วก็ทดลองใช้จริงกับคนไข้แต่ละคนนะครับ ซึ่งซึ่งแต่ละคนอาจจะมีประวัติทั้ง โรคประจำตัวนะครับ ทั้งในเรื่องของเบาหวานในเรื่องของความดันนะครับ แต่ละเครื่อง พอใช้งานเสร็จแล้วผลคือมันได้ค่าที่ไม่เท่ากันเลยนะครับ อย่าง เครื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ มีปัญหาตลอดใช้งานได้ก็ error error นะครับ ก็เลย ตัดไปนะครับ ไม่พูดถึงมันนะครับ มาพูดถึงเจ้าสองเครื่องนี้ดีกว่านะครับ ยี่ห้อออมรอนและก็ยี่ห้อโกโฟนะครับ ตัวนี้ผมทดสอบวัดกับคนไข้คนเดียวกันนะครับ วัดแขนซ้าย วัดแขนขวา ผลคือมีความแตกต่างกันนะครับ เจ้าตัวออมรอนจะได้ค่าที่ต่ำกว่าตัวโคโฟอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ในตัวความดันที่เป็น systolic นะครับอ พอผม เอาเจ้าตัว เนี้ยนะครับ ตัวที่เป็นตัว manual นะครับ มาวัดก็ได้ค่าที่ใกล้เคียงกับเจ้า ออมรอนตัวนี้นะครับอ พอใช้งานไปสักพักนะครับ เจ้าตัวโคโฟตัวนี้จะมีปัญหาในเรื่องของ ระดับของแบตเตอรี่นะครับ พอพอผมเอาไปชาร์จนะครับ พอชาร์จเต็มมันมันใช้เวลาชาร์จประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ที่เป็นตัวเลขเอ่อเป็นสัญลักษณ์ไฟที่เป็นสีเขียวนะครับแสดงว่ามันชาร์จเต็มนะครับ แต่ว่าพอผมเอาไปวัดกับคนไข้ พอวัดไปประมาณสัก ประมาณ สิบ กว่าคนนะครับ ระดับของแบตเตอรี่มันจะลดลงเร็วมากนะครับ ทั้งทั้งที่เป็นตัวชาร์จแบบ ยู เอส บี นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวออมรอนตัวนี้ นะครับ ผมก็ใช้ ใช้ ในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันจำนวนคนไข้ก็เท่าๆกันกับเจ้าตัวโคโฟนะครับ ทั้งทั้งที่มันเป็นตัว แบตเตอรี่แบบ สาม เอ นะครับ ซึ่งซึ่งผมผมได้ยินมาว่าไอ้เครื่องวัดความดันพวกนี้ที่เป็นแบบวัดข้อมือมันจะค่อนข้างที่จะกินแบตนะครับ แต่ว่าตัวนี้พอใช้งานจริงๆมัน แบตไม่ลดนะครับ ไม่ไม่ได้มีสัญลักษณ์ว่า แบตเตอรี่ลดลงเหลือ สอง ขีดหรือขีดเดียวอะไรประมาณนี้ไม่มีนะครับ ทั้งทั้งที่ จำนวนครั้งที่วัดกับเจ้าโคโฟเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ผมจะ แทรกคลิปลงไปนะครับว่า พอใช้งานจริงแล้วไอ้เจ้าตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ผม เอาไปวัดจริงกับคนไข้นะครับ สรุปนะครับว่า เครื่องวัดความดันโลหิตสามเครื่องเนี่ย มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ อันดับแรกก็คือราคา แน่นอนก็คือออมรอนนี้แพงสุดนะครับ แล้วก็ไล่เรียงลงไปจากโคโฟแล้วก็เจ้าตัว ไวส์บัตตัวนี้นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ชื่อยี่ห้อมันก็ได้นะครับ แต่มันถึงมันจะมีปัญหาแต่ว่ามันก็ยังมีการรับประกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมจะส่งกลับไปเคลมนะครับ สรุป เราควรจะซื้อไอ้เจ้าตัวนี้ไหมนะครับ ผมแนะนำว่า ถ้าเรามี เครื่องวัดความดันหลายเครื่องนะครับ ทั้งที่เป็นแบบแมนนวลด้วย แล้วก็ที่เป็นแบบ แขนสอดหรือแบบคับธรรมดานะครับ ตัวนี้ผมแนะนำให้ซื้อติดไว้สักสักเครื่องนึงนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อราคาที่แพงมากนะครับ ราคา ห้าหกร้อยอย่างตัวเนี้ยถือว่าใช้ได้ ถามว่า ซื้อมาไว้ประโยชน์ทำไมนะครับ อย่างแรกนะครับ ตัว คับไอตัวเครื่องวัดความดันโลหิตแบบตัวนี้ผม ผมว่ามันไม่ได้ใช้ได้กับคนไข้ทุกเคสทุกคนในคนที่ที่อ้วนมากๆ แล้วก็มี รอบแขนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวคับ มันพันไม่ได้ แต่ว่าพอไอ้ตัวเนี้ยจะแขน ส่วนบนใหญ่แค่ไหน แต่ว่าข้อมือมันไม่ได้ใหญ่ มันก็สามารถที่จะเอาตัวนี้ มารัดข้อมือได้นะครับ ดังนั้นผมว่าแนะนำให้ซื้อติดไว้นะครับ อย่างแรก อย่างต่อมานะครับ มันด้วยมันเป็นการใช้แบตเตอรี่ใช่ไหมครับ พอมันใช้แบตเตอรี่มันก็สะดวกในการพกพา เราจำเป็นต้องออกนอกพื้นที่จำเป็นต้องถือไปวัดตัวนี้อยู่ที่บ้านคนไข้ หรือไปวัดในพื้นที่ที่ไม่ได้มี ไฟฟ้าใช้นะครับ หรือว่าไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้าไม่มาไฟฟ้าดับนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเบาใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง กระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรก็ได้ กระเป๋าถือมันก็พกพาง่าย พกพาสะดวกนะครับ แนะนำให้ซื้อไว้นะครับ แต่ว่าไม่จริงไม่ต้องซื้อ อย่างแพงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมทดสอบให้แล้วว่า มันใช้งานได้ เหมือนเหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างกันมาก แค่เราเอาไปเทียบกับเครื่องที่มัน มันผ่านการสอบเทียบมา ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ แนะนำไว้คร่าวๆแค่นี้นะครับสำหรับ เพื่อนที่มีข้อสงสัยก็สามารถที่จะซักถามมาได้หรือว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไร เดี๋ยวกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ